วันนี้เราจะ อธิบาย คำสั่ง ที่ประมวลผลข้อมูลใน Register ต่อนะครับ ก็คือ เป็นคำสั่งประเภท Logic นะที่พวกเรารู้อยู่แล้วก็คือ AND OR XOR นะซึ่งการทำงานของมันเนี่ยจะทำงานในลักษณะ bitwise ก็คือบิตต่อบิต นะครับความหมายก็คือบิตต่อบิต นะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับว่า คำสั่ง and rd rn rm เนี่ยมันทำงานอย่างไร ก็คือเอา rn นะครับที่มีข้อมูลแบบนี้ กับ rm ที่มีข้อมูลแบบนี้ นะครับความยาว32บิต นะครับในนี้มีข้อมูล32บิต เอาข้อมูลเหล่านี้ มา แอนกัน นะครับสัญลักษณ์การแอนของเราก็คือจุด โอเคไหมเช่น0 แอนกับ1ได้0 1 แอนกับ0ได้0 0 แอนกับ0ได้0 1 แอนกับ1ได้1นะครับอย่างนี้เรียก bitwise operation นะทำงานในบิตที่ตรงกันก็คือบิตนี้ คือบิตที่0บิตที่1บิตที่2บิตที่3ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงบิตที่31โอเคไหม นั้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไปเก็บไว้ใน RD นะครับนะยกตัวอย่างเช่น A เท่ากับ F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  0 4 ตัว นะถ้าเราเอา A ไป and กับ B นะครับให้พวกเราสังเกตนะว่าอันนี้เป็น and ampersand ตัวเดียว นะครับ ampersand ตัวเดียวมันทำงานในลักษณะเดียวกับ bitwise นะครับเป็น bitwise and นะเราก็จะได้ว่าเอา0กับ1ในนี้4ตัวใช่ไหมตรงนี้คือ0 4ตัว นะครับเอามาแอนกัน ก็จะได้0หมดเลย โอเคไหมเพราะว่าในนี้ก็คือ1 4ตัวไปแอนกับ0อีก4ตัว นะครับตัวนี้ก็จะได้0นะก็จะได้0หมดทุกตัวทุกบิต โอเคไหมครับนี่คือการแอนแบบ bitwise ส่วนการ OR ก็เหมือนกัน ถ้าเราเอา A ไป OR กับ B มันก็จะได้ 0 ไป OR กับ 1 ทีละบิต ก็จะได้ 1 หมดเลย ทั้ง 32 บิต โอเคไหมในขณะที่คำสั่ง mvn ย่อมาจากคำว่าอะไรครับ ย่อมาจากคำว่า move not move not ก็คือการ inverse นะ การ inverse เพราะฉะนั้น rd ก็จะเท่ากับ rm inverse ก็คือผมใส่สัญลักษณ์ขีดบนเอาไว้ เห็นไหม ผมใส่สัญลักษณ์ขีดบนเอาไว้ มันอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ว่าในตัวอย่าง C เท่ากับ not B ใช่ไหม B ก็คือ 0 ข้างหน้า F อยู่ข้างหลัง เมื่อ not เสร็จ C ก็จะเท่ากับ 1 อยู่ข้างหน้า 0 ไปอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ก็คือการทำ inverse ด้วยภาษา C และภาษา assembly นะ และตัวอย่างสุดท้ายก็คือการ exclusive OR นะครับ สัญลักษณ์นี้คือ exclusive OR ในภาษา C ก็หลักการเดียวกันก็คือ 0 กับ 1 exclusive OR ได้ 1 ทั้ง 4 บิต ก็จะได้ F 0 กับ 1 exclusive OR ทั้ง 4 บิต ก็จะได้ F นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ F ทั้ง 8 ตัว โอเคไหม เราเรียกว่า exclusive OR นะครับ โอเค